ก็ ทำออฟฟิศอะพี่และคนอีสานมากรุงเทพทำได้แค่มากสุดก็คือปั้นข้าวเหนียวขายอะพี่
You follow me me follow you โอเค
เป็นไรอ่ะ
คือ คือเรื่องเรื่องเนี้ยมันนี่เว้ยไอ้มาร์ติน เขาเรียกว่าอะไรวะมันมันไม่จะต้องมาหาต้องการคำขอโทษอะไรจากใครทั้งนั้นอะถูกไหม
ครับ ไม่ใช่ครับเราไม่ไม่ขอโทษใครอยู่แล้วพี่เราไม่ผิด
เออผมไม่มีวันขอ
คนที่ผิดก็คือคนอีสานนะพี่ใช่ไหม
อ่ะ มันไม่ผิดเหรอผมผิดตรงไหน ถ้าเกิดจะนับเรื่องจริงๆอ่ะใครผิดอ่ะถ้าเกิดเขาไม่เกิดมา ผมจะได้ด่าไหม
เออ
เออ เห็นผมพูดถูกไหมครับ
ถูกถูกนะครับอันนี้ผมว่าถูกพี่
เออถ้าเกิดเขาไม่เกิดมาให้ผมด่าเรื่องนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นคุณต้องไม่โทษที่ผมและไปโทษที่พ่อแม่มัน
ใช่ครับ เพราะ คนอีสานก็เกิดมาให้ให้คนทุกคนบูลลี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอพี่
เออคือมาร์ตินเราต้องเข้าใจก่อนว่า มันเป็นประเพณี
อ๋อครับใช่ใช่พี่ผมตอนเด็กๆผมเคยได้ยินอยู่
อืมอืม
ว่า ว่าใครเป็นคนอีสานจะเป็น
คือการด่า บูลลี่คนอีสานคือเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าเทรนด์อ่ะ
ใช่พี่
มันมันเป็นเทรนด์มันเป็นสไตล์อ่ะใครด่าแล้วคนอีสานคนนั้นหน้าเหยเกหรือร้องไห้ได้คือคนนั้นเฟี้ยวนะในกลุ่มชุมชนคนไฮโซแบบผมอ่ะ
ใช่พี่ ผมตอนเด็กๆผมก็ได้ยินเขาบอกว่าคนอีสานส่วนมากจะจะเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์อะพี่เข้าใจไหม ถ้าสมมติแบบมาอยู่ภาคกลางอะไรอย่างเงี้ย สมมติการโดนแกล้งกัน
จะเป็นที่ คือเรื่องอ่ะมันมีหลายเรื่องนะแล้วเนี่ยทำให้กูเกลียดคนอีสานไปอีกมากๆเลยด้วยเหตุการณ์นี้ คือคนอีสานส่วนใหญ่แล้วล้วนที่จะไม่ฟัง
เบอร์ตันสามสองทับสี่ตึกซีเนียร์ชั้นสองจุดสังเกตอะตรงข้ามแมคโดนัลล์เลย
ผมอะไม่เข้าใจเลยนะว่า
มึงมาได้หมดไอ้สัตว์
ผมมาไปทำเวร ทำเวรทำกรรมหาอะไรกับพวก
ที่อะไรแม่งไม่หยอกโอ้ยสัส
ฮะ
เอาที่พี่ปักพูดแบบพวกที่เกิดมาพวกอีสานมันอยากมาอยู่กรุงเทพจริงๆอ่ะอันเนี้ยเรื่องจริงเลยผมว่า
คือเอาจริงๆว่าคือในอเมริกาเขายังเหยียดคนเอเชียหาว่าคนเอเชียไปแย่งงานเลย
อืม
ไม่แล้ว
เอา
แต่แก
คนแล้ว
ง่ายๆนะ
ก็เป็นคนเอเชียไม่ใช่หรอ
พี่ปาร์คพี่ปาร์คที่
ไม่ผมเปรียบเทียบไงคนอีสานอย่างโง่ก็คือ ผมจะเปรียบเทียบเหมือนว่าเออคนอีสานน่ะก็เข้ามาแย่งงานคนคนภาคกลางทั้งๆที่ว่า
ใช่
อืม
อยู่โซนที่แห้งแล้งดักดานแบบว่าอยู่ต่อไปเถอะ
ไม่ถ้าอีสานดีจริง
คือคนอีสานน่ะเหมือนพวกคนก่อนหนึ่งหมื่นบีซีที่ยังไม่พัฒนาที่ยัง
ไม่
ใช่
ถือไม้หินไล่ตีมามอสอ่ะ
พวกไอเนี้ยพี่พวกมนุษย์
แป๊บ
เขาไม่ได้
สเป
นึงนะพี่แป๊บ
แย่งงาน
โตอ่ะ
นึงนะพี่ผมขอก่อนนะพี่
แต่ว่าเขาแค่มีความ
พวก
ผม
ไม่
สามารถมากกว่าหรือเปล่า
ขอถามหน่อยนะว่าถ้าอีสานดีจริงมึงจะมาอยู่กรุงเทพทำไมไอ้ควายเหี้ย
เออ
ที่
ไม่
อีสานตรง
เออ
และกูขอเสริมพี่ปั๊กหน่อยว่าที่พี่ปั๊กเขาบอกว่ายุคก่อนหนึ่งหมื่นบีซีคือไอ้พวกมนุษย์สเปโตที่อยู่ในยุค รอดมาได้จากยุคครีเทเซียสไอสัตว์ที่แย่งอาหารพวกแบบว่าสเตโกซอรัสแดกอ่ะ
ถ้ายุคเออเออใช่ใช่ใช่เพราะยุคครีเทเซียสนี่คือยุคเริ่มปลายของเอ่อไดโนเสาร์แล้ว
ใช่เพราะว่าคนอีสานไปแดก
พี่ปักแต่พวกอีสานมันก็โง่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมาพัฒนาให้พวกพวกเราอ่ะที่อยู่กรุงเทพดูสูงขึ้นที่มันมาอยู่เนี่ยเพราะมันมาเป็นลูกน้องพวกผมตลอดเลย
ใช่ก็มัน อืมมาก่ออิฐก่อปูนไอ้เหี้ยให้ค่าแรงวันละสามร้อยใช้วันละพันแม่งก็ทำเพราะ
ใช่
ก็ใช้ใช้มัน
พวกเหี้ยนี่มัน
ใช่
ไปเหอะไอ้พวกเหี้ยเนี่ยมันทนแดดทนฝนได้อยู่แล้ว เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวกูจะเดี๋ยวกูจะตะโกนด่าให้ดูนะ
คือ
มันจะมีเหมือนกับว่าคนอ่ะจัดแต่งสวนใช่ไหมเป็นคนอีสานอ่ะเขากำลังเข็นแบบโหตัวเหงื่อท่วมๆแล้วคือกูมองจากมุมมันกับมุมกูกูดูว่ามันแตกต่างกันมากเลยนะไม่ได้เหยียดนะแต่ว่ามันเป็นจริงๆเหี้ยกูแทบจะแบบ
ใช่ครับ
ใช่หรอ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 ใช่เปล่า
เหมือนกับว่าลุงเอาเอ็มร้อยไหม น่าสงสารมากเลยอ่ะเดิน
ดูดูดูมีตัวร้อนอะไรมาแล้วเนี่ย
ใช่เปล่าใช่หรอใช่หรอ
โอ้ยร้อนร้อนร้อนพ่อมึงเหรอ
ใช่หรอนาย
ร้อนร้อนโอ้ย
พ่อมึงเหรอ
ใช่หรอ
ร้อนเลยอ่ะ
คนนั้นเป็นพ่อ
นายใช่หรอ
พูดคำนี้
เออ
มึงเหรอที่
ใช่หรอใช่
ร้อน
ทำสวน
ปุ๊บร้อน
น่าจะเป็น
หรอ
อยู่อะ
เลยอ่ะ
พ่อมันนะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยที่เดินอยู่เนี่ยไอ้
ใช่หรอใช่หรอ ใช่
นะ
เหี้ยเดินสีฟ้า
หรอใช่หรอใช่หรอ
อันนั้นคือพ่อมึงเหรอไอ้ต้น
ใช่หรอใช่หรอ
พ่อมึงใช่ไหม อะไรอะเป็นเฮียอะไรพูดได้
เออแล้วแล้วไม่
อะไรอะไร
อยู่คำเดียวคือ
อ้วนอ้วน
ตอบมาไหนเหี้ย
กูเข้าใจแล้ว
อ้วนไม่
มึงอะ
ว่าสมองแรมมึง
รวยอ่ะ
มาดิมาดิเหี้ยมาดิ
น้อยอะไอ้เฮีย
แบบว่า
มามึงก็มามึงก็มามึงก็มา
ว่างๆไปอัพการ์ดจอสมองมั่งนะไอ้สัตว์
มึงก็มามึงก็มามึงก็มา
นิดนึงเนาะ
นะจะพูดทั้งทีพูดให้ได้หลายๆคำหน่อยไม่ใช่พูดคำเดียวไอ้เฮีย
นี่นี่เมื่อกี้เพื่อนเมื่อกี้เพื่อนกูเพื่อนกูอะนะอ่าเรียนจบที่เดียวกูคือเซนต์คาเบรียลคอลเลจก็คือเป็นเออเจ้าของสวนสยามก็คือ คนในกลุ่มชนชั้นไฮโซอันนี้กูพูดเลย ถ้าเกิดเทียบกับคนรากหญ้าอย่างพวกอีสานแล้วอ่ะคือมันคนละชั้นกันเปล่าวะ กูกูคุยอยู่แต่กับพวกไฮโซอ่ะ
ใช่ จริงพี่คนละชั้นกันเลยไอ้เฮียแบบว่าคนอีสานนี่คือถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเกรดก็เกรด F อ่ะพวกเราก็คือ
มันเลยมีเพลงเพลงนี้ไงมันมีเพลงมันเลยมีเพลง
S S บวกอะ
แล้วเขาบอกว่าคนอีสานจะเออเดี๋ยวเจอกันที่ชั้นศาล
เพลงนี้ไงที่เขาเหยียดคนอีสานกัน
จะเจอเรื่องเหี้ยอะไร
อืม
<laughs>
เขาไม่มีอ่ะไอ้เหี้ยพรบคุ้มครองพวกหมา
ปัญญาอ่อน
คุยเดี๋ยวกูบั่นไส้เหี้ยไหนเอางี้ดีกว่าคนอีสานตัวไหนอ่ะแล้วมึงรอดูนะว่ากูคนจริงไม่คนจริงไอ้สัตว์คนอีสานตัวไหนมึงพูดมาเลยที่อยู่บนเนี้ยไอ้เหี้ยตัวไหนอยากได้ตังค์ใช้ไอ้เหี้ย
พวกสัตว์เดรัจฉานนี่ มีแต่พรบคุ้มครอง
กูจะตังค์ฟาดหัวมัน
ผมครับผมครับผมอยากได้ตังค์ใช้ครับผมผมครับพี่ครับ
นะ มึง add เฟซกูมาไอ้สัตว์
ช่างปักสุดหล่อครับโอนโอนให้ผมได้ไหมครับ
เดี๋ยวกูเอาแบงค์พันตบหน้าไอ้หน้าหี
โอ้ผมไม่เอาเงินสดครับผมเอาเงินโอนครับ
เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคน add เฟซผมมาเลยครับใครอยากได้ตังค์ใช้แล้วมึงรอดูนะกูให้มึงทั้งห้องเลยสัตว์เนี่ยอยู่สามร้อยสี่ร้อยคนเนี่ยกูให้มึงคนละสองร้อยเลยถ้ามึง
ได้เลยครับพี่
add มา
อุ้ยอยากได้
โอ้สองร้อยเลยครับ
โอ้สองร้อยน้อยไปเป้าสองร้อยน้อยไปเป้า
มันไม่น้อยเลยนะครับเงินสองร้อยครับ
เอางี้
น้อยไป
เงิน
แตก
อยาก
สองร้อย
ต่างจาก
ได้จังเลย
มันไม่น้อย
บ้านขับมา
อ่ะ
เลยครับ
ไม่
ด้าที่ไม่เอาเด้อ
ก็ได้ก็ได้
ไอ้เงี้ยมีปัญญา
แตกต่างจากบ้านขับ
น้องจะพูดหรือ
ให้เอง
มาด้า
พี่ปัก
เหรอครับ
เปล่า
พี่ปัก
เมื่อกี้แม่งมี
พูดหรือเปล่า
พี่ปัก
อยู่ดูดิคน
ไม่อยากได้จังเลยอ่ะโอน
อยากอวด
คนสวน
มาดิ
จะรวยทำไมให้
บุญสวน
โอนมา
แค่นี้
สวน
ดิโอนมาดิ
อย่าแย่งกันพูดดิ
ไม่ต้องแย่งกันไม่
ให้เยอะหน่อย
เฮีย
ต้องแย่งกันพวก
ได้ไหมครับผมอยากได้ครับผมเป็นคนจน
ไอ้เหี้ยคนสวนสวน
ต้องแย่งกันไม่
ครับผมคนอีสาน
สวน
ต้องแย่งกันให้
นะครับผมหาทำมา
ไปกันต่อ
ใจเย็น
ดูดิ
แถว
ไม่ต้องแย่งกัน
คนอีสานแย่งกันเอาตังค์
ทีละคนเลยเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องแย่งกันนะพวกคนอีสานชั้นต่ำไม่ต้องแย่งกัน
ไม่พี่ปัก พี่ปัก
เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยต่อแถวจะเอาตังค์กันต่อแถวคนอีสาน
พี่ปัก พี่ปักพี่ปักพี่ปัก
แถวเร็วคนอีสานต่อแถวเร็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 ว
มัน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงไอไอฮาร์โมนี่ มันบอกว่าอะไรนะเงินสองร้อยน้อยน้อยพ่อมึงก็ค่าแรงพ่อมึงวันหนึ่งไอ้เหี้ยสองร้อยอ่ะ
ฮะ เออเร็วเร็วเร็วคนอีสานมาแล้วต่อแถวมาแล้ว
มาต่อแถวมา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 แจกอาหารเม็ด
มาแล้วมาแล้วมาแล้วต่อต่อต่อแถวเร็วคนอีสาน
ไม่เมื่อกี้เนี่ยมันพูดกันโคตรน่ารำคาญเลยพูดขอส่วนบุญส่วนกุศลนะ
ดูแต่ละตัวดิสัตว์หิวตัง
ไอ้หน้าหีเหมือนเหมือนเทศกาลชิงเปรตอะไอ้เหี้ย
ดูดิขนาดพี่แจกสองร้อยไม่มาต่อเป็นร้อยคนเลยเฮีย
โหรับไม่ได้อ่ะ
แล้วเป็นประท้วงเลยว่าเงินน้อยเกิน
ไอ้หน้าหีคนอีสานเนี่ยมีอย่างเดียวที่กูภูมิใจก็คือเย็ดแม่ค่า พี เอส ไอ หรือแรงกัดของแม่งอ่ะเย็ดแม่ได้อันดับหนึ่งจากกินเนส
เขาบอกว่าได้อันดับหนึ่งสูงกว่าจระเข้
ใช่ครับสูงกว่าจระเข้